สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาฝากกันด้วยชาแนลอีกเลยเด้อค่ะวันนี้นางว่าสิมาเบิ่งพี่เพิ่นขุดบัวหิมะเด้อจ้ะคือต้นบัวหิมะนะจ๊ะเนาะ คือต้นนาดบ่คะ คือต้นนาดบ้านเฮาบ่พี่น้องจ๋าพี่เพิ่นสิขุดมื้อนี้ Nang Mew เลยมาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ มันแตกคือจัง มันบ้านเฮาเลย
มันสำปะหลังบ้านเฮา
คือมันสำปะหลังบ้านเฮาเลยค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะ มันแตกไว้เป็นหัวเลย แตกบีไปเยอะไปเยอะอยู่ค่ะนี่ เนี่ยเห็นป่ะพี่น้องจ๋ามันบีไปเยอะอยู่ Nang Mew สิมาเบิ่งค่ะ ว่าพี่เพิ่นขุดนะ นี่อันนี้นี่คือสิหัวใหญ่เลย Nang Mew ว่า มันแตกใหญ่แห้งไหมเนี่ย แตกบักใหญ่นึง
ต้องไปตัดไว้มันก่อน
เออนี่ นั่นค่ะเพิ่นตัดแล้วค่ะแล้วแต่ให้เบิ่งนะค่ะเจ้าของสวนนะ เห็นนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีทุกคนทุกคนนะจ๊ะ อาจจะเบิ่งเพิ่นขุด เพิ่นกำลังตัดค่ะ เพิ่นสิตัด แล้วก็มันสิเบิ่งว่าหัวมันใหญ่ส่ำใดนะพี่น้อง
ฉันก็อันนี้ก็ปีที่สองฉันก็บอกโรแมนผู้ซ้ำนานต่อค่ะ
นะปลูกจักปีละคะ
อันนี้ปีที่สองค่ะเป็นได้หลายแน่ปีแรกได้สองต้น
บ่ปีนี้ได้หลายเป็นบ่คะ
ปีนี้ได้ แถวนั้น
โอ้ยได้หลายจ้ะละเนาะค่ะ
แล้วก็แถวข้างหลังอีก
แพงเด้อค่ะราคาอันบัวหิมะนี่บ่แม่นว่าถูกๆเด้อที่บอกให้
เขาขายกิโลละสี่
นะคะ ขายกิโลสี่อ่าตอนนี้เพิ่นสิ อันนี้ราคา
นั่นเอง มันจะเป็นจังสี่ค่ะ
ป้าเนี่ยพี่น้อง
เห็นไหมคะ มันจะเป็นจังสี่ค่ะ
ป้าทวนไหมไหม
เดี๋ยวเอาเสียมมาก่อน
อ่าสิเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เสียมสั้นอยู่ใส่ละค่ะบัดนี้
นั่นหาเสียวแล้ว
ที่มาติด
<laughs> คนที่ขุดที่ละเงาเด้อจ้ะเด้อ อันนั้นแม่สิซอยเพิ่นขุดนำ เอาก็สิเน้นๆเลยค่ะ
เสียม
น่ะเพิ่นให้ Nang Mew ขุดโอ้ยเป็นบ่นอบาดนี่
พุทธเนาะ
ขุดตัวเนาะเพิ่นว่า นั่นบ่นอพี่น้องเอ้ยบ่ให้
เสียมก็มีเลย
ให้ผิดคนมาค่ะ เสียมนี่ก็มาจากเมืองไทยเด้อจ้ะ
เอาห่างๆไงเด้ออย่าไปใกล้ต้นเนี่ยระวังถือมัน หัวมันนะ
เดี๋ยวใส่ถุงมือกัน
นี่อยู่บ่
บาเมนมีอยู่นะ เดี๋ยวนะค่ะว่าเบิ่ง การดีนะแม่มัน
เฮากะ เฮ็ดน้ำเพลินนี่ละ
เอาคนมีรถเลย
ฉันเอามาอยู่เด้อล่ะ อืม มันสิเป็นจังได
ถุงมือถุงอันเดียวมีถุงเดียว
ฝรั่งก็มาถามว่าเธอปลูกอีหยังโอ้ยจักฉันสิบอกเขาว่า ว่าอีหยัง
นะคะพี่น้องจ้าเออ
เอาเขาออกตรงที่มันเป็นห้อยนะคือหัว
แม่น
หัวมันสำปะหลังนะ
พี่น้องจ้า พวกแน่เนี่ยโอ้ยหัวใหญ่ขนาดหัวใหญ่ขนาดโอ้ยหัวใหญ่ขนาดเลย
หัวใหญ่บ่ หัวหน่อยก็มีนะคะ
หัวหัวใหญ่แห้งอ่ะเนี่ยพี่เจ็บ หัวใหญ่ไงนี่แม่
อืม ของยังบ่มีตะกร้ามาแล้ว ระวัง ระวังเสยเอานั้นราคารถนะห้ามเสยเอาหัวมันนะ
บ่เสยนี่ก็หาอยู่นะเห็นว่าป้าดพี่น้องจ้า
มาเห็นเหรอ เอามาออกเบ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเอาออกเป็นงานเลย
เอาเอามาเป็นงามเป็นงาม
เอาออกเป็นงานเลยค่ะโอ้ยเป็นอะไรสั่ง <laughs> โอ้เป็นงาน โอ้ยว่าใหญ่ขนาด
ไปคือมันสำปะหลังบ้านเฮานี่
อย่าฟ้าวเจ้าชับแล้วนั่นฮึ
เพราะว่าเฮ็ดจังซี่
อยากได้แบบงามๆนะพี่น้อง
มีคนสั่งเลยได้นี่
นั่น ขายดีดีเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งพี่บ้านออกได้ค่ะคุณพี่
มันบ่แตกบ่
บอ อู้นี่ นี่บ้านออกเอาเอาออกให้เบิดซะก่อน
เขาว่าถ้าเธอให้มันดีให้ย่ำหนาวเพิ่นว่า ให้หิมะตกก่อนสองเทื่อบ่เด้อบ่ทนเด้อ
ก็ยังว่าบัวหิมะเนาะ พี่น้องจ้าเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวขี้ดินเข้าตากันเด้อบัดนี้
อืม
ขุดผู้หนึ่งขุดทางนั้นผู้หนึ่งขุดทางนี้ขี้ดินเข้าตากัน สิลงขึ้นศาลได้บัดนี้
โอ้ยจะว่าซั่นเถอะ โอ้ยหัวใหญ่ขนาด
หัวใหญ่บ่นะ
หัวใหญ่แห้งเนี่ย
นี่ทางนี้ก็มีเลยนะ
เออโอ้ย หัวใหญ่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  นั่นเลยเนี่ยอันนั้นเจ้าสับอ่ะ
แต่ว่ามีหัวหน่อยปนกันอยู่
ดึงออกดึงออกมา
เอาอันนี้ซับก่อนแล้วค่ะ
สับตั้งโดนแล้วนั่น ดึงได้ป่ะเนี่ย เอาเอางามันไป
อันนี้อันนี้ตามันเขาเก็บไว้เป็นเพาะได้ด้วยนี่
แมน โอ้ยพี่น้องจ๋าหัวใหญ่ขนาด
โอ้ย
หัวหน่อยก็มีนี่หัวหน่อยเสียดายเด้
มันลงกลางตัวนี้
แมน เอ่อ
ก็จอดที่ลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจ๋า
อันนี้กอเดียวนี่
ก้อนแรกค่ะก้อนแรกก้อนแรกค่ะพี่น้องจ๋าเอางัดว้าย
งาโอ้ ย สุดยอด
อุ้ย
เห็นไหมคะ
อุ้ยเห็นค่ะพี่น้องจ๋า บัวหิมะ
บัวหิมะค่ะนี่
นี่บัวหิมะค่ะพี่น้องจ๋า
นี่กอเดียวค่ะ
ก้อนหนึ่งหนึ่ง
อันนี้หัวหน่อยหัวใหญ่กับปนกันค่ะ
สอง สาม สี่
โอ้ยอันนี้บซีค่ะ
อันนั้นเอาไว้ได้ตามันนะ
ใครอยากได้ก็มาเอาด้วยค่ะตามัน
ให้พี่ปะคะ
ให้ฟรี
นี่ก้อนหนึ่งได้พี่น้องจ้า
อันนี้ถ้ามันอันนั้นเขาจงไว้โดนก็มันก็จะเป็นห้าอีก
มันบ่ขึ้นไหมบอกเขาเอาไว้มันบ่ขึ้นแต่
บอ บอโอ้ยอันนี้เขาซับมันตัวนี้ไปใส่ละเครื่องนึง
อืมขุดหาเอา ป้าดพี่น้องจ้า มึงดูนี่ ว่าใหญ่ขนาด อุ้ยสะอ่อนค่ะเด้อพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บเด้อต้มจืดเนี่ย
คือหัวอันนั้นเท่านี้นะเฮ้ย
อืม
มันสับปะหลังเท่า
คือหัวมันสำปะหลังแต่ว่าหวานหวานเด้อพี่น้องต้องเอาไว้ขามคืนซะก่อนนะ
เอาไว้ต้มจืด
อุ้ยแดดหลายด้วยนี่ตามหา
ตามหา นี่ได้มีดมีมีดมีดอีโต
ตามหา
นี่ใส่อะไร
ตามหาหัวได้บัดนี้
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ไปไปกิน
ฝรั่งถามเธอปลูกยัง จักสิบอกเขาว่าจังใด ก็อยากหูแต่แท้เพื่อนสวนก็ได้
<laughs>
อืม
อันนี้เฮ็ดจังไดเอาไว้บ่นี่
บอเอาออกหมดแล้วให้เหลือแต่ตามันไผอยากได้ก็มาเอา
เอาเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้อยู่ค่ะ
อืม อืม
ให้อยู่อันนี้เอาไว้แค่นี้ละ
บอตัดออก เอออันหน่อยเอาออก
เอาใส่ถุงมือข้างหนึ่งถุง
โอ้ยจะเป็นบทสมประกอบ
<laughs> เอา เสร็จแล้วเนาะอันนี้เอาทิมซะหน่อยหน่อยนี่เนาะ
เออเออเออ เอาออกเออนั่นไว้แค่นั้นเออ
เอาไว้แค่นี้มันบ่ พี่น้องจ๋านี่เพิ่นจะเอาไว้ปลูกปีหน้า
นั่นแหละ เขาว่าปลูกปีหน้าเขาว่าให้ถมใส่จังซี่โอ้ยอิหยังออกมาล่ะยาก เอามาถมจังซี่เขาว่าถมถมถมแล้วก็เอาพลาสติกเข้ามาถมไว้
แม่นบ่อ๋อ
บเดือนกุมภาก็มาขุดออก
เออ
ขุดแล้วก็ไปแบกเขาว่าให้ถมจังซี่
ไปแบ่งไหม
ค่ะเพิ่นให้ถมจังซี่เพิ่นนะคะไปบ่มีมอง
อ๋อค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหนึ่งเด้อ
หัวหนึ่งได้
ว่าพี่เพิ่นนี่เงานี่ประมาณห้าโลจ้ะเพิ่นขายกิโลละสี่เหรียญเด้อจ้ะเด้อ บัวหิมะจ้ะครั้งที่สองที่นางแม่เห็นเด้อพี่น้อง
เอาเอาตุ่น
ไปต่อต่อต่อค่ะเฮ้ยเนาะ แมนอยู่เพิ่นกำลังสิวายอยู่
เอา เอาเจ้าวันนี้อันที่สองเธอ
แล้วเพิ่นก็ถ่ายอยู่เนาะ
ขางนั้นมุมี่ของข่อยมันขาดไหมก็มีอยู่ในในในถุงน่ะสีฟ้า เอามา
อันนี้ที่สองนะจ๊ะ
อืม
โอ้ยเคลียร์เหรอแม่
แกบอก
เคลียร์อันน้อย
อันน้อยหลายดิ อืม
ไม่ต้องกวดหาอันเนี้ยอุ้ยอันใหญ่นี่ไหม โอ้ย หัวพ่อใหญ่บันไดนี่นี่
หัวปะใหญ่บ่
โอ้โหแล้วเบิ่งก่อน พี่น้องจ้ะ โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ยหัวบักใหญ่เลย
แม่นบ่
อืม หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่นี่ โอ้ยหลายขนาดตัวนี้อ่ะ
กล้องเข้าใจพวก
บ่ไกล ให้เขาเห็นน้ำเนี่ย
โอ้เสียเสียดายตัวนี้หักเนาะ
เออ
มันทุก
โอ้ยอันนี้หลาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกกันสิไม่ทัน
ถ้าบ่มีขาดว่ะ มันขาดมือนะเฮ้ย
อัน เอาเจ้าอันนั้นเด
มีดอันยาว
อันนั้นเจ้าเดอันยาวนั่นแหละ
โหล ขาดมือฉันอยู่เฮือนเหรอ
นี่โอ้ยหลายขนาดนี้
โอ้ โอ้ my god เฮามีเฮามี
นี่ยัง
มีทุกอย่าง ไม่มีตะงอ
เสร็จแล้วไปที่
เอา นี่นี่ เอา นี่บ่เดี๋ยวกระถือขึ้น
จะก็เคลียร์ค่อยๆอยู่พี่เดี๋ยวได้ค่ะ
เยอะอยู่ด้วยนี่
เยอะอันนี้หัวเนี่ยอุ้ยนี่ก้อนนี่หลายแห้งพี่น้องเนี่ยหัวใหญ่ด้วย เยอะเฮ้ย
ว้าย เออ ว้าย
อ้าว
sorry
ห้องอยู่อากาศก็พี่น้องจ้า
อ่า เออ
มึงดูนั่น
มันลงกลางอันนี้
โอ้ยเวอร์ อันนี้ใหญ่ขนาด ต่อต่อพี่น้องจ๋ามาเบิ่งตอนมันขุดแล้วเนาะที่ล่ะ
มันมองนี่นะมันมันบ่อันนั้นเด้ล่ะ
พี่น้องจ๋า คิดเบิ่งค่ะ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  ค่ะค่ะบ่ค่ะ แม่ก็ห้อง
หัวใหญ่หัวซ้ำ
หัวอัน ห้องก็กากกากอยู่เด้นะแม่ก็ได้พี่น้องจ๋า เก็บออกเด้อนี่มึงด้วยนี่ พี่น้อง บัวหิมะนะคะ
บัวหิมะ
อันนี้เขาเอิญบัวหิมะจ้ะ
เดี๋ยวจะมาเก็บอีกอันจ้องไว้อันนั้นก็ได้ไว้ย่ำหนาวเพิ่นว่าย่ำหนาวถ้าจะให้กินย่ำหนาวน่ะมันอัน มี
มันหัวใหญ่หลายจนมันบีแล้วมันแตกแล้ว
บ่ มันเต็มเพราะว่าเป็นมีมียา
มันเป็นยาเด้อพี่น้อง
มันเป็นยา
เพิ่นว่าฉันดอกว่า ว่าน้ำเพิ่นเนาะ เนี่ย เพิ่นเอาไว้จ้ะ
อืม
ไผอย่าเอากะมาเอาเด้อจ้าตามันนี่เพิ่นว่า เนาะ ปีหน้านี่เราสิปลูกจนเต็มสวนบนนี้นี่ เอามาตัดอีกค่ะเบิดละค่ะ
เมื่อไหร่บ่
พี่น้องจ๋าเงาละตะกร้าเลย
มีสัญญาสายล่ะมีอีโต
จักเธอแล้วเนาะ
โอ้ได้อยู่นี่อุปกรณ์หาอุปกรณ์บ่เห็นเลย
บางนี่นี่หนึ่งเงาสองเงาเงาหนึ่งก็คือกอละจ้ะ
นี่
เงาก็คือหนึ่งกอค่ะ
คือบอกถืออยู่บ่
กอที่สาม
ตอบเองเออเองเด้
กอที่สามจ้ะนี่นะคะหญิงไทยเนาะจ้ะเนาะ
ดินอันนี้ปีแรกไงปลูกปลูก
หญิงไทยหญิงไทยใน Holland เนาะจ้ะ
เออ
ต่างแดนนะคะสู่ชีวิตตาม ตามอัน สภาพอากาศจ้ะ พี่ทิพย์นี่นี่นี่อันนี้เนี่ยมันมันพอได้อยู่ที่นี่
โอ้เสียดายมันเห็นหยัง
เอาเสียดายแล้วเนาะ
เอาไว้ครับเขาอยากปลูกกันสิ
เออเพื่อจะผู้มีผู้บนอยากได้เพิ่นมาขอเอา
เจ้าก็ส่งให้ เอฟ ซี เจ้าอยู่ ต่างประเทศสิล่ะ
อันนี้ กอที่สามเด้อจ้ะ แล้วแม่กวดเข้าไปมันก็เห็นเลย
เอฟ ซี เจ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
เอฟ ซี อันนางแม่ไปอยากได้เพิ่นบ่แฟนคลับแฟนคลับ
เออ
แฟนคลับผู้ใดอยากได้ส่งมาบอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิส่งให้เสียค่าส่งเอาเอง ให้พี่บ่คะ กิโลจักบาทคะ กิโลจักบาท
ขาย
กิโลจักบาทขายนั่น
ขายกิโลละสี่ค่ะ
ขายกิโลละสี่เพิ่นว่า ใครอยากได้บอกมาเด้อค่ะใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ยังมีอีกค่ะว่าแม่นมีแค่นี้เด้อพี่น้องเต็มสวนเลย แต่เพิ่นที่ปลูกรอบสวนเพิ่นจ้ะ
อันนี้ อันอันนี้เขาขุดมาแล้วสองหัว
นี่เนี่ยนี่นี่น้อง คุณดูดิ เจะคุดไปกินแล้ววะติ
ขุดไปลองเลย
ซิมแล้ววะติ
ซิมแล้วเขามาถามมาคือหยัง ก็เลยขุดให้เขาเบิง
อ๋อเจ้าของก็ต้องซิมนี่เห็นไหม
ขุดให้เขาเบิงว่า
เอามันก็แตก
มันมันแก่ตัวนี้
เออติ
อืม ให้ออกแล้วหัวหนึ่ง
เอาน้ำมันงัดอีกค่ะ นี่งัดทางนี้เลย
มันสิบถึงหัวมันบอกคะ
งัดลงลงเลย
หัวหนึ่งบ่ไปทั้งฝุ่นตัว
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมาผม
ไม่สวนหัวมันเลยนะมันจะออกได้ไงคะ
เอ
สิริภาพพามดลูกอีกบ่คะ
อเนี่ย
นี่งามบ่นี่ต้องเฮ็ดจังสี่เนาะ
เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยสวยมากเลย
ปาด ปาดที่เธอ
อันนี้งามลายเลย
เนาะ
เออ
งาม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 
หัวที่สามค่ะเงาเงาที่สามค่ะ
ซี่ถามเอาละบ่ พันแจกฟรีค่าส่งส่ง
ค่าส่งหาเอาเองเลย
บ่อันหัวอื่นหัวอื่น
เนี่ยพี่น้อง
อืม
เห็นไหม นี่ละค่ะบัวหิมะละค่ะ
มันสำปะหลังที่ตัวฝรั่ง ฝรั่งอยากถามหลาย
หัวใหญ่ขนาด หัวใหญ่หลาย เดี๋ยวจะเฝ้าเก็บพี่ทิพย์
หามุมจนได้แล้วค่ะเตรียมสิลงแล้วค่ะ
อ่ะ เห็นไหมพี่น้องจ้ะในท่าเพิ่น เพิ่นจะสิงัดได้ค่ะงัดค่ะง
หืม โอั
ดค่ะง้ัด
ยขึ้นมาแล้วเด้อค่ะโอ้
ป๊า
ยมันหัวมันเผาหรือหัวมันแก้วหรือหัวหยังนี่
ด โอ้ ยหัวนี่ใหญ่ขนาดเลยโอ้ย
ปาติโท ว่าอันนี้
บ้านหัวนี่แม่
มันเป็นงามนี่โอ้ยงามนี่
งามเอามาว่างไว้ก่อน
งามจังไหนนี่มันคือสองอันผิดปกติแถวท่าทางมันออกมา
โอ้ย เว้ยอันนี้มันก็หักนั่นหน่อยนึง
บออันนี้เบิ้ง เบิ้งทานี่ไหม อย่าคิดลึกเด้อเพ่นครับ
อย่าคิดเลิกเด้อค่ะอันนี้คือบัวหิมะกับบัวไม่อย่างอื่น โอ้ยหลายกันได้เลย อุ้ยตัวนี้นี่ใหญ่
เออนั่นแหละหัวใหญ่นี่ เอานี่จ้ะล่ะ
ปวดอีก เอาเลยให้เขาไปล้างเอาเอง
มาเอาไปไปโซะมันนักขี้ดิน
โอ้กระทางแล้วเนาะ ตาย ตัวนี้หัวนี่แค่นี้
ไปงอดที่หำคุ้ย
ไม่ไปเห็นทำขั้วกัน บัวหิมะพี่น้องจ๋า บัวหิมะค่ะ หัวใหญ่ใหญ่ ขุดแล้วเรียบร้อย
ฉันกำลังมาคุดกับไอ้แมว หลายพูดหัวปืนหัวเจ้า มีหัวหน่อยหัวใหญ่ ไอ้แก้วเอาหาบ่ บ่แม่นเขาสิเอาสิบหาเอาสิบหาทีละมันยังบ่หมดดอก
เบิ่งดีดี
ให้คอยสิถามแค่ว่าให้ล่างบ่ เออ อย่าโดนเด้อกำลังอยู่สวนเดี๋ยวนี้ โอเคดู ให้เขานะ
นี่ล่ะค่ะบัวหิมะพี่เพิ่นขุดแค่นี้นะจ๊ะมีคนสั่งสิบยี่สิบกิโลเนาะเพิ่นก็เลยขุดแค่นี้จ้ะ
บ่ล่างค่ะ
มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นางแม่นี่เด้อค่ะบัวหิมะ บัวหิมะใน Holland จ้า
นอนแลนค่ะ
นี่ล่ะค่ะบัวหิมะของแท้เลยค่ะ แซ่บค่ะ นะคะ
แต่ว่าเกินสิบห้า
ยี่สิบโลจ้ะ กี่เงาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเงายี่สิบกิโลจ้ะ
หลายอยู่เด้เกินอยู่ดอก เอา
นะคะ ไปละค่ะพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของสวนนี่
เรียบนะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
วันนี้นะ